เอาละครับมาอีก <clears throat> ประเด็นหนึ่งครับเรื่องของความมั่นคง ที่ผมเกริ่นคุณณัฐมนต์ข่าวนี้เราแทบจะมีวันเว้นวันหรือว่าทุกๆวันเลยซ้ำนะเรื่องของการ
ค่ะ
ปราบปรามขบวนการลักลอบข้ามแดนขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการทำสิ่งผิดกฎหมายข้ามแดน ซึ่งที่จังหวัดตากก็จะเป็นพื้นที่เรียกได้ว่าสีแดงด้วยซ้ำนะครับในที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดเหตุตรงนี้ดังนั้นหน่วยงานความมั่นคงเองเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35ครับ ส่วนที่กำลังกันอีกแล้วครับกับตชด.ในพื้นที่นะครับจับกุมแรงงานต่างด้าวกว่าครึ่งร้อย ที่ผ่านมานี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าที่ผ่านมาก็คือก็ดูเถอะฮะ ยังมืดอยู่เลยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงประมาณเกือบเที่ยงคืนละหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่35จัดกำลังพลร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยาง สถานีตำรวจภูธรท่าสองยางตำรวจตระเวนชายแดนที่344เข้าจับกุมแรงงานต่างด้าวแถวแถว หน่วยป้องกันรักษาป่าไม้ที่4แม่อุสุนะฮะ เนี่ยซ้ำเดิมเกือบเกือบทุกๆครั้งเลยเป็นเส้นทางเดินนะฮะ ก็บ้านทุ่งถ้ำหมู่ที่8ตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากพบแรงงานต่างด้าว จำนวน54คนแบ่งเป็นชาย28คนหญิง26คนมีรถยนต์นำส่งด้วยอีก3คันจักรยานยนต์นำส่งอีก2คัน ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ไม่สามารถจับกุมผู้นำพาได้เนื่องจากว่าเก่งเหลือเกินหูเร็ววิ่งเร็ว
ค่ะ อ่า หลบหนีไปนะคะก็จากการสอบถามขั้นต้นเนี่ยเขาทราบว่าแรงงานต่างด้าวจำนวนดังกล่าวเนี่ยได้เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
ครับ
ด้วยรถยนต์เมื่อถึงจุดกั้นระหว่างพรมแดนแม่น้ำเมยเนี่ยได้เดินเท้ามายังจุดนัดพบต่อแล้วก็มีผู้นำทางรออยู่ณจุดนัดหมายนะคะหลังจากนั้นเองเนี่ยเดินทางต่อด้วยเท้าเพื่อมาขึ้นรถที่จอดรอบริเวณดังกล่าวเพื่อที่จะเดินทางต่อโดยหน่วยข่าวกรองทหารกองกำลังนเรศวรเนี่ยเขาก็ไปติดตามสอบถามกรมแรงงานต่างด้าวดังกล่าวเพื่อที่จะนำข้อมูลไปขยายผลต่อไปค่ะทางหน่วยเองเนี่ยจึงได้ประสานแล้วก็ส่งมอบแรงงานต่างด้าวดังกล่าวนะคะพร้อมกับของกลางที่เป็นรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าสองยางเพื่อดำเนินตามคดีกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็แทบจะเหมือนเอาข่าวเดิมมาเล่าให้ซ้ำฟังนะฮะแต่
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่ผมเน้นย้ำเรื่องข่าวการมีมาตรการเข้มข้นในการดูแล แนวชายแดนกว่า500กิโลเมตรของจังหวัดตากเองนะคุณณัฐมนต์ท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่ามีทั้งกลางวันกลางคืนฝนตกแดดออก เลยอยากให้ท่านผู้ชมเองเนี่ย แบ่งใจสักนิดนึงให้กับเจ้าหน้าที่เป็นกำลังใจสักนิดเพราะเขาทำงานเนี่ยผมเคยร่วมทีมเขาไปในการค้นหาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทำงาน 24 ชั่วโมงแล้วก็ผลัดทีมกันพอถึงเวลาคนที่ได้พักเนี่ยเขาก็ไม่ได้นอนสบายนะครับเพราะว่าพื้นที่การทำงานเขาจำกัด นอนเปลบ้างอยู่กับเต็นท์บ้าง
อ่า
ซึ่งเหล่านี้เองเราควรให้กำลังใจคนที่ทำงานอยู่แนวชายแดนนะครับเพราะอยู่ไกลปืนเที่ยงความสบายก็ไม่มีพัดลมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีหมายถึงว่าเขาต้องอยู่ลำบากเพื่อที่ทำงานนะครับ
ค่ะ